สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้นะครับ ตอนนี้อยู่กับผมคนเดิมโนรัสเซียนะครับ ตอนนี้จะมาเล่นเกม Among Us กันครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ หาเซิร์ฟเล่นให้ได้ก่อนดีกว่า เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ ดี โอเคเกิดมาแล้วอุ้ยตั้งเป็นสีที่เหมาะพอดีเลยนี่ดูดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม สีนี้ดีมาก เฮ้ยเอ้ยเริ่มเกมแล้วสิ เย้เย้เริ่มเกมแล้วเริ่มเกม มาดูกันนะ ว่าจะได้เป็นอุ้ยได้เป็น Impostor อู้โชคดี โอเค เดินต่อไปเดินต่อไป เดินไปเดินไปทำตัวให้มันเนียนเนียน ทำตัวให้มันเนียนเนียน ไปไปต่อไปต่อไป โอเคเฮ้ย เฮ้ย ไป96800อ้าวเฮ้ยสีชมพูตายใครฆ่า ผมไม่ได้ฆ่า ลองพิมพ์ดู ว่า where ที่ไหน ผมพิมพ์คำว่า where เป็นนะ แต่ว่า ที่ไหนดีกว่า พิมพ์ง่ายๆเอ๊ะ ไม่เอาที่ไหนละ เกิดอะไรขึ้นดีกว่า ไม่เอาที่ไหน เกิดอะไรขึ้น ผมเอามาสังเกตทุกคนที่เขียนมาไม่ออกเลยมันดูแปลกๆโหวตใครกันอะ งั้นผมโหวตสีน้ำตาลแล้วกัน เฮ้ย เขาโหวตเพื่อนผม เขารู้ ทำไมเขารู้อ่ะ เขารู้ เพื่อนฉันลาก่อน DUM was M Imposter เอ้ย เดินต่อไป ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า ไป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 เฮ้ย อยากฆ่าคนแล้วนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสีแดง นาย ไอ้สีแดง นาย มานี่ เอาสีแดง ฉันอยากฆ่าสีแดงอะ ไป ช่างมันเถอะ เดินต่อไปไม่มีใครให้ฆ่า เดินเดินเดินลงท่อ เดินต่อไป ไอ้สีน้ำตาล ตายแล้ว ไม่มีใครมา มาอยู่ตรงนี้แหละ เจอศพยังอ่ะ จะได้เจอ โอ้เจอศพกันแล้ว ไปไป อย่าโหวตผมนะ ขอร้อง ขอร้องละ อย่าโหวตผมนะ ผมเขียนคำว่า where เป็นขี้เกียจเว้ย ผมอยากเขียนคำว่า where เขียนมั่วๆแล้วกันนะ ที่ไหน เขียนแค่นี้แหละ ผมเขียนคำว่า where ได้ จบ ผมจบ ผมจบ Impostor ยังผมจบ อย่าโหวตผมนะ ขอร้อง ใครทำ ผมรู้ว่าใครทำ โอเค ใครทำ เฮ้ยเขาโหวตใครกัน งั้นผมโหวตแดงนะ โอเค อย่าโหวตผมนะ ขอร้องล่ะ โอเค สีแดง หรือเปล่า ใช่ไหม สีแดงหรือเปล่า ฟ้าเข้มโหวตโหวตฟ้าเข้มโหวตโหวตเดี๋ยวนี้ฟ้าเข้ม ฟ้าเข้มโหวตได้ไหม ขอร้องโหวตโหวต อ่ะอ้าวอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวทำไมเขาโหวตผม ไม่ ลาก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าเป็น Impostor ไม่ เออผมแพ้เฮ้ยแบะอีโมโห bye bye